บทเรียนนะคะที่จะมาแนะนำ เรา จะอ่านเสียงภาษาจีนได้เป๊ะเหมือนเจ้าของภาษา เราต้องรู้สิ่งเหล่านี้ สัทธาอักษร นะคะยกตัวอย่าง
卧房หรือ卧室นะคะ 卧室ก็จะเขียนอีกแบบหนึ่งก็แปลว่าห้องนอนเหมือนกัน
อูอวอชื่อวอฟังอังฟังเหนียงฝัง เนี่ยพอสะกดตรงนี้ได้ทำไมเราถึงสะกดตรงนี้ได้มันมีคอร์สเรียนที่ช่วยให้เราสะกดเนี่ยค่ะ สะกดจู้อินพินอินแล้วก็ เรื่องของจู้อิน นี่แอปเดิน ไปที่สะกดจู้อินก่อนก็ได้ เราเข้าไป เราจะเจอตรงนี้สามบท วิธีการนะคะคอร์สที่สามบทอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย นะคะ บอกไว้เลยสระเดี่ยวสระผสมนะคะทุกอย่างแบบคัดจีนเคอปุ้ยนะไม่ต้องไปยึดถือรูปแบบอื่น อ่ะเรามาดูวิธีการสะกดสัทธาอักษร
นี่ฮาว
ตรงนี้จะสอนวิธีการสะกด
เกิดเป็นเสียงใหม่ขึ้นมา อันไหนที่ไม่มีนะคะ แสดงว่ามันไม่มีคำนั้นหรือเสียงนั้นนะคะ ที่ว่างๆไว้
อันนี้คือ วิธี
e r ยา e r
วิธีการผสมนะคะผสมตัว e u v ก็คือสระพิเศษกับสระเดี่ยวสิบสองตัว r o e i l o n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  ก็จะออกเป็นเสียงสระผสม พอได้ตรงนี้แล้วเราไปเทียบกับตัวพินอิน อันนี้จะสอนทั้งหมดเลยนะคะ เราไปเทียบการสะกดพินอิน อันนี้มันสามบทแล้วใช่ไหม สะกดพินอิน เราก็จะสะกดตัวนี้เป็นนะคะพอสะกดเป็นปุ๊บเราก็อ่านจีนตัวย่อได้แต่ถ้าสะกดจูอินเป็นอ่านจีนตัวเต็มได้นะคะจริงๆเสียงสะกด ส่วนใหญ่เขาก็ใช้แบบนั้นแหละ
今天我们
อ่าวันนี้วิธีการ
ได้เลยสระผสมอะค่ะ ถ้าเรา e i
นี่ค่ะเหมือนตัว นั้นเลย
e i ออกเสียงเป็นไร
แล้วก็มีวิธีการสอนผสม เราไปดูวิธีการสอนผสมของเขา สะกดพินอินจดหมาย วันนี้จะสอนทั้งหมดนะคะ
大家好，今天我们学习儿是儿性还好吗？和爱海洋音海和奥好上音好么阿妈。
สอนแบบนี้เลยนะคะอันนี้สะกดพินอินแต่ก่อนที่เราจะรู้จักการสะกดเราจะต้องรู้จักจู้อินพินอินอันนั้นอีกคอร์สละ สองพันห้าร้อย ทั้งหมดเซตเนี่ยมันมีอยู่เจ็ดบทนะคะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท วันนี้จะทดลองตัวอย่างหนึ่งที่จะสะกดให้ดู คำว่า เราต้องเปลี่ยนเป็นภาษาจีนก่อน ตัวนี้เราจะเจอบ่อยที่แปลว่าพรฝู อ่ะถ้าเราสะกดไม่เป็นเราทำไง ฟังเสียง
福。
ฟออูฟูอย่างอินฝูฝูแปลว่าการให้พรนะคะ แล้วฝูมีอะไรอีกเยอะแยะมากมาย ฝูเจียนแปลว่าอะไร ฝูฝูชี่ ฝูใต้ ฝูอะไรอีก ฝูโจวนะคะอ่ะลองดู เราไปที่ วิธีการสะกดแล้ว อ่ะยกตัวอย่าง มันจะมีตัวอย่างที่เราเขียนกันบ่อยๆ ไปที่เนื้อหา
手，脚，
เฉียวเท้าอันนี้เหมือนเรียนแล้วเนาะ
手臂，
โซปี้ก็คือแขน นี่ค่ะซื่อโอโซชัยโฉปอยปีชุนปีจริงๆมันมี
แจกไอเดียไข่ต้มกินได้ไม่เบื่อ
耳朵，
จริงๆมันมี
耳朵。
บทเรียนที่เกี่ยวกับ อ่า เดี๋ยวกันนะ เออ ตัวเขียน เกี่ยวกับเรื่องของ
牙齿，
การสะกดโดยตรง มันอยู่ในแอปพลิเคชันนะคะ ชื่อว่าแอปแปดแปด สามารถทักไปได้ อันนั้น สองพันห้าร้อย บาท
鼻子，
แต่ถ้าเราเรียนแบบเข้มข้นนะคะ ก็ทักไปที่ เซต
眼睛，
สัทธอักษร อันนั้นจะได้ตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ แล้วก็คือได้แล้วได้เลยอ่ะ ได้แล้วได้เลยก็คือ มันก็อ่านได้ทุกตัว ทักไปที่ไหน แอท สี่ห้าหก เอ็ม บี
头，嘴巴，手指，
นิ้ว
脸，
จริงๆการคัดภาษาจีนเป็นน่ะ นอกจากจะหาความหมายได้แล้ว
脖子，
ก็จะทำให้จำศัพท์ได้ง่ายขึ้น เพราะมันมี ไอตัวเพี้ยนผังผู้โสที่จะทำให้เราจัดกลุ่มศัพท์ได้นะคะ
腿，
แล้วก็นอกจากนี้แล้วนะคะ ฝึกสมาธิเราด้วย
身体，
นะ คนที่เขียนภาษาจีนได้ไม่ใช่ธรรมดา ต้องเป็นคนที่มีสมาธิสูง
头发，
นะ ทำให้ใจเย็นลงด้วย
脚趾，
ภาษาจีนเขาก็จะมีหลักการอยู่ แล้วก็ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือ มัน
肩膀，
เส้นเขาค่อนข้างยุบยับ อันนี้ขนาดเป็น อ่า เจียนทีจื้อนะคะ เป็นจีนตัวย่อนะ ยังเส้นขนาดนี้เลย
膝盖，
หัวเข่า ซีกระเจียวซีกระเจียว อ่าโอเค ทัก แอท สี่ห้าหก mbexu คัดจีนเคอปุ้ยนะคะเซตสถานอักษร หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท คอร์สเล่นเส้น เจ็ดพันห้าร้อย บาท แล้วก็ ในส่วนของคอร์สแอป แปดแปด อันนั้นฟังพูดอ่านเขียนนะคะ อยู่ในนั้นเสร็จสรรพเลยนะคะ ไปเรียนกับแอปพลิเคชันเอง ทั้ง Android และ iOS สองพันห้าร้อย บาท ทัก แอท สี่ห้าหก mbexu